แล้วก็ส่วนราชการ ของท้องถิ่นเฮานี่เพิ่นมองเห็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาคือหยัง คือพวกเฮานี่ประกอบอาชีพในการเกษตรมาโดยตลอด อยู่ในนี้นี่ 00 00 60 จังซี่เนาะซึ่งแล้วแต่สิสูตรแต่ว่าตัวนี้นี่ในส่วนหนึ่งซึ่งบ่คือกัน ที่มาของมันก็คือมาจาก ลักษณะคือหิน แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่เป็นสีต่างๆนั้นมันเพาะไผ คำว่าหนีพอเข้าคืออย่างครับหนีพอเข้านี่ก็คือ ดินจากที่เคยอุดมสมบูรณ์ มันกลับกลายเป็น ดิน ที่ขาดความจากกิโล สอบหนึ่งครับที่นี่ มีแต่หน้า เอาสมมติว่า หน้าของเขานี่ ใส่ข้าวปลูก หลาย ต่อหนึ่งไร่แต่ว่า15นี่ก็พอใจเรามันห่างกันเลยบ้านของเรา โดยทั่วไปแล้วเนี่ย25 กิโล ต่อหนึ่งไร่ ที่นี่เขามามองอย่างสิมองอย่าง25 กิโลต่อหนึ่งไร่ ถามว่าเฮาวานไปแล้วปั๊บ ปีนั้นอุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวได้ ไร่หนึ่งเต็มที่เท่าไหร่ครับ บ่ ไร่หนึ่งได้หลายปานใดต่อไร่หนึ่งเอาผู้ใดจับได้วัดสภาพอุณหภูมิของดิน เมื่อกี้นี่เขาบอกว่าต้องให้น้ำเด้อให้น้ำเด้อให้น้ำเด้อนี่ บางครั้งบางที่นี่พืชบางอย่างก็ได้ต้องการน้ำมากเด้ ต้องการน้ำมากต้องการอุณหภูมิใน ลักษณะ อยู่เท่าไหร่นะครับพวกนี้วัด คืออย่างเสียงลงปั๊บเนี่ยมันจะบอกเลยบอกเท่าไหร่ คือกับเฮาปั๊บหรือเป็นมาหมอ บางทีก็อ้าปาก บางทีก็ใส่ยังสีได้เป็นบอกพวกเขาเนาะ อันนี้ก็วัดดิน เพราะฉะนั้นมันจะบ่งบอกถึงสภาพดินของพวกเขานี่ มันกำลังเกิดอย่างเราเข้าสิแก้แบบไหน วิธีแก้ก็คืออย่างคือปรับปรุง พวกเขาบ่เคยปรับปรุงเนี่ย พวกเขามีแต่ใส่พวกเขามีแต่ใส่พวกเขาที่ใส่โดยที่ไม่ได้คิดถึงการปรับปรุง แล้วที่นี่การที่พวกเขาสิปรับปรุงนี่ก็ เพราะฉะนั้นการให้ผู้บริโภคนี่ ผู้ที่จะพิสูจน์ก็คือผู้เห็นคือพวกเขานี่เด้ เดี๋ยวนี้ปลูกผักส่วนนั้นเขากินได้ขนาด พุ่นไปกินส่วนพุ่นเด้อเนี่ย เจ้าจะไปกินได้บ่หันเลยไม่ได้ของเจ้าของแท้ๆเด้เพราะอย่างครับมันบ่ปลอดภัย ที่นี่ปลอดภัยนี่คืออย่างครับ อันที่พิสูจน์ได้เลยเป็นบ่ สามารถบอกเขาได้เลยว่ามันปลอดภัยเนาะ แต่ว่าอันซุ่มไปหาเว้าหาเป้าอยู่น้ำพื้นที่พวกเขาต่างๆว่าปลอดภัยปลอดภัยนี่ คันสิบอกว่าคันจะให้ไปเสื้อเจ้ากินบ่เบิ่ง เขาสิกล้ากินบ่ เขาต้องกล้าพิสูจน์เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของและเป็นผู้ที่ เฮ็ดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากฝากให้พวกเขาได้เข้าใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ อีกที่สำคัญนะน้ำปลากับน้ำนี่ มันสิต้องบ่คือกันแต่ถามว่ามันสิต่างกันส่ำใด เชิญจังหน่อยนะครับได้มาเป็นจังหน่อย อันนี้คือน้ำครับ ลองส่องลองเบิ่งไปดิ มันจะเห็นสีขาวๆปรับจากล่างขึ้นเทิงบ่ อ่านแล้วได้ค่าอยู่ที่ประมาณศูนย์ นิดๆแน่นอนอยู่ประมาณศูนย์เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเบิ่ง เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้นะ อยู่ที่ประมาณ 0.1 นะครับเอาไปดิ เปิดหน้ากันเขียนซื้อติดไว้ ผมสิประสานกับท่านนายกว่า บ่ต้องมาถามฟัง บ่ต้องมาถามฟังเอาบ้านเรามาฝากไว้ มาฝากไว้อบต.ฝากไว้ปั๊บเนี่ย ผมมาเนี่ยผมสิมาเช็คให้แล้วกันสิได้เขียนไว้บอกว่าน้ำจังสี่ดินจังสี่น้ำจังสี่ดินจังสี่เพื่ออย่างครับเพื่อเฮาสิได้แก้ไขได้ถูก เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่ ผมอยากจะฝากนะครับว่าดินกับน้ำมันคู่กัน บินมาได้เห็นเลยเด้สิมาฝากไข่ มันลูกนี่ว่าหมองได้ลูกมันสิกินได้เพราะว่าลูกมันเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนต้องหากินของอ่อนเด้แผ่นเขียวๆนี่คืออ่อนนี่แผ่นจังซี่นี่ว้ายลูกกูบ่ไข่ใส่ดอกเลย มันก็มีชีวิต มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า สัญชาตญาณ เพราะอย่างครับเพราะเขียวๆมันรู้เลยว่าหัวอวบอ่อนแล้วที่สำคัญที่เห็นครับ ใบกองๆนี่ มีหม่องหลบแดด สำคัญหงให้มันอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงโมนี่ก็ได้ขันว่าเขียวกองๆนี่ มันก็ยางพากันแท้นี่เห็นผู้นั้นจังซี่นี่กลับมาหอดเพื่อนนี่ บางเทื่อนี่ ใส่หอดย่างกลางคืนได้ใส่ปุ๋ยตัวกัน นี่คือแนวคิดของพวกเขาเนี่ยแล้วถามว่าแก้ได้บ่บอกเพราะอย่างนี้ ขันว่าตายฝ้ายกันลง ถามว่าเขา ครับเอาละลายน้ำละลายน้ำแล้วท่าโตมันจะเย็น และส่วนหนึ่งเนี่ยมันเมื่อนั้นไปกับท่านนั่นบ้านเห็นแล้วมันกินนะครับอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่ เป็นเรื่องที่ผมศึกษาเกี่ยวกับพวกนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องดินนี่คือปัญหาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่มีชีวิตนะครับถ้าพวกเขาเห็นไปแล้วเนี่ยก็อยากฝากนะครับ
ครับขอกราบขอบคุณ
ได้ ลูกหลานของเขาก็จะ มาอยู่บ้านเขา ผล ตามที่มาก็คือเป็น ครอบครัวเขาก็จะอบอุ่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่เขาพ่อแม่เขาก็จะมาอยู่ บ้านนะครับอันนี้เป็นต่างครอบครัวให้อบอุ่น ผลลัพธ์ที่ได้มันหลายๆอย่างนะครับมื้อนี้ก็คงจะ มีกับเขาเลี้ยงนะครับแต่ว่าของเขานะครับวันนี้น้องกล้วยเขามีมา 4,800 อาจจะได้บ่ครบคนมืออื่นก็มาเอาอีกมื้อนี้ผมนัดนะครับบ่าย 3เพราะว่าหนึ่งให้พวกผมไปเตรียม รายชื่อเป็น
เอาอันนี้ไป วัสดุปรับปรุงดินไป พวกเขาเอาออกมานี่พวกเขาอาจเห็นว่า มันคือ หินเนี่ย ในความเป็นจริงมันก็มาจากตัวนี้ แต่นะครับ พวกนี้นี่มันบ่เป็นหินทั่วไปคือหินเห็นถนน มันสิมีความหลากสีอยู่ในนี้สีแดงสีดำสีเทาสีขาวสีสารพัดสีแต่ละสีนี่ถ้ามันเลี่ยนมากนี่มันสิบอกว่าอันนั้นคือเหล็กสังกะสีแมงกานีสทองแดงโบรอนนะครับมันสิเป็นสารพัดอย่าง ซึ่ง บ่ให้พวกเขาไปคิดนั่งให้คิดตั้งแต่ว่าเอาไปใส่ให้ถูกวิธี คำว่าถูกวิธีนี่คืออย่างครับ คืออย่าง นั่นนี่แหละครับคือส่วนหนึ่งที่ผมอยากฝากให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้เข้าใจถึงในเรื่องของการนำไปใส่ ที่นี่การนำไปใส่ กับ ตัวนี้ มันสิบ่ละลายน้ำนะครับ